ทุกคนคะ นี่คือสภาพของคนไม่อาบน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า เรา อาบน้ำเสร็จแล้ว สภาพเรา มันจะดูดีขึ้นประมาณไหน แต่วันนี้ก็ เสียอะไรวะ <laughs> แต่วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป แต่งหน้าโบเบ้อะไรใดๆ ขออนุญาตอาบน้ำก่อนจ้ะ ทุกคนเหมือน เมื่อกี้เนี้ย มันเนี่ยพอกมะขามไปใช่ปะ แล้วพอกนานเกิน สังเกตว่าแบบเนี่ยตรงเนี้ยแดงๆเลย ไอ้เนื้อตาแดงอยู่แล้วนะ ก็คือแบบ มันแดง คือของจริงคือแดงจริงไม่แอบแอเลย ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าแต่ ของจริงแดงเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ เราเจอความร้อนมาเยอะตอนที่เล่นสงกรานต์ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่ง แล้วก็เห็นไหมว่า รอยที่แขนเราอะเราพยายามถูแล้วเนี่ยมันไม่ออกจริงๆ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนสั่งที่แปะสติกเกอร์มาจากต่างประเทศ เนี่ยเราพยายามจริงเนี่ย นี่คือถูทุกวันเลยนะ ได้แค่เนี้ยตามในคลิปเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่คอนแทคเลนส์กันก่อนนะคะ เราก็ลืมไปว่าเฮ้ยวันนี้เรามีงานนี่หว่า เรามัวแต่ทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวเราจะใส่คอนแทคเลนส์กันก่อน มันใส่ได้ไหมแต่จริงๆก็ยากสำหรับเรานิดนึงนะ ชุดวันนี้ก็คือมันชุดหลังหมดเลยแล้วก็เอ๊ะทำไมมันปวดแทน คอนแทคเลนส์สวย ใช้รุ่นไหนใช้ลายตลอดแต่ไม่รู้นะว่าคือลายอะไรเป็นคนที่ใส่สีฟ้าไม่มองไม่เห็นเลยใส่สีอื่นก็แบบไม่ค่อยเห็นแต่แบบสีฟ้าสีอะไรใดๆอย่างเงี้ย อ่ะเสร็จละ จริงๆเราอ่ะต้องลง เซ็กซี่อีกละ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องลงตัวบำรุง พูดไม่ชัดอีกแล้วเราต้องลงตัวบำรุงนะคะ นี่ทุกคน เรามีหน้ามงหน้าม้ามีแบบลูกเล่นลูกใจอะไรใดๆแต่จริงๆเราไม่ได้ตัดหน้าม้านะคะ เดี๋ยวแจ้งไว้ก่อน คือเราเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบเปลี่ยนอะไรเงี้ยเฮ้ยแกบำรุงฉันหายไปไหนล่ะ นี่ ใช้นี้ก็ได้นี่ทุกคน ไม่มีสปอนเซอร์แต่มันใช้ดีกล้องอยู่ไหนวะ นี่ทุกคน <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าใช้ดี ฉุกเฉินได้อะไรได้ใดๆอะไรเงี้ย มีพี่แนะนำแต่มันก็ใช้ดีดีนะว่าบาป เห็นปะ มันแดงจริงๆนะทุกคน เราจะบอกว่าเล็บเราอ่ะไปทำกับน้องลูกคิมอ่ะใครที่ดู story IG อ่ะ จะเห็นว่ามันนี่ทำมาจะ3 เดือนแล้วเนี่ย เนี่ยคือเข้าเดือนที่2กว่าแล้ว มันไม่หลุดมันหลุดไอเล็บที่หลุดนี่คือ ฉันแงะนะคะ ฉันอยากรู้ว่าทำไมมันไม่หลุด อาจจะด้วยแบบ ใช้กาวอะไรแล้วก็มันสั้นด้วยปกติทำยาวมาก ก็คือด้วยความที่วันนี้แต่งหน้าลูกค้าใช่ไหมแล้วมันแบบ มันเป็น feel แบบเล็บยาวมากมันทำอะไรลำบาก เป็น feel นั้นเลย อะไรฉันหาอะไรอีกนะ อ่ะไม่ต้องบำรุงละ กันแดดไปเลย กันแดดกันใจไป มันนี่จะใส่ contact lens ทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะ ก่อนทุกครั้งก่อนแต่งหน้าเพราะว่าบางทีอะ เราลืมล้างมือแล้วมันเร่งรีบแล้วก็เมคอัพมันสามารถเลอะได้ถ้าแบบ เราไม่รู้ว่าบางทีขี้ฝุ่นขี้ฝอยมันอยู่ใน contact บ้างหรือเปล่าแล้วแบบมันสามารถทำให้ระคายเคืองได้ อันนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่3หรือคลิปที่2ที่ลงนะคะเราก็มาลุมมุดตุ้มกับตัวเราเองอยู่ตีกับตัวเองอยู่เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องชุดวันนี้ ตีทุกวันชุด ไม่เหมือนชุดชุดเหมือนอะไรไม่รู้ แล้วก็ หาของไม่เจอไม่เป็นไรใช้อันนี้เลยจบ ปกติจะใช้สีจันทร์นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นของโซลา คือใช้ได้ใช้แทนกันได้จะบอกว่าใช้ดีเหมือนกันแต่ว่าปกติก็จะใช้อันนู้นแหละ จะใช้แบบรองมันก็คือรองพื้นเหมือนกันนะแต่แค่อยู่ ในซองเฉยๆแต่ว่าการปกปิดระดับหนึ่งสู้กันได้ไหมก็เดี๋ยวมาดูกัน เป็นคนทารองพื้นเยอะมากๆเพราะว่าด้วย ไม่รู้นะด้วยอะไรไม่รู้อะ <laughs> ดูดิ เป็นคนทาเยอะอย่างเงี้ยอยู่แล้ว คือตามปกติเลยเพื่อนก็จะแบบโอ้โห เก็ตใช่ไหมโอ้โห อะไรเงี้ย แกฟองน้ำอันเนี้ย มันดีอยู่นะ มันดีอยู่นะ ฟองน้ำไข่ก็ดี อันนี้ก็ดีอยู่ อันนี้10 บาท บางทีฟองน้ำไข่มันหลายบาทไง แล้วฉันทำของถูกๆฉันไม่ค่อยทำหายนะ ฉันทำแบบ อันละ100อันละอะไรเงี้ยหายตลอด อันละ190อะไรเงี้ยหายตลอด เออ อันละ10 บาทไม่เคยหายเลย สั่งจาก Shopee 5 บาทมั้งเนี่ย อันนี้คือของจากเซเว่นเลยนะ คือที่ซื้อเนี่ยเพราะว่ามันสามารถกันตายได้บางทีแบบว่าพกติดกระเป๋า เพราะว่านางเนี่ย คือนางเป็นซองด้วยความเป็นซองพกติดกระเป๋าเผื่ออะไรอะไรใดๆอะไรเงี้ย วันนี้จะแต่งเป็น feel แบบอุ้ยกล้องอยู่ไหนอะฉันไม่ ทุกคนมันนี่คือยังไม่ถนัดกับตัวเองนะ เพราะว่า ยังเป็น feel มือใหม่หามุมหารูกล้องไม่เจอ หารูกล้องไม่เจอ แล้วก็วันนี้จะบอกว่ามันนี่ไม่มีแป้งนะคะ อ๋อมีให้ก็ได้ นี่ของสะสิ ของ <laughs> ตีกับเสื้อผ้าแล้ว อุ๊ย อุ๊ยนางก็ไม่แย่ทุกคน เหมือนเดิมเหมือนเดิม ที่โซนแล้วกัน เห็นเสื้อฉันไหม เสื้อฉันไปหมดละ ฉันไม่มีแปรงหรอกนะ ฉันไม่มีแปรงให้เธอหรอกนะยายมันนี่ โอเคใดๆเสร็จปุ๊บก่อนเสร็จปุ๊บอ่ะ ฉันจะปัดแก้มเลยไม่มีอะไรที่จะต้องทำตามอะไรนะ ฉันปัดแก้มเลยแล้วก็ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็เป็น contour ก็ไม่รู้หายไปไหนอ๋อใช้ในนี้ก็ได้เผื่อมันไม่น่าเกลียดเออได้อยู่ ก็ไม่ได้น่าเกลียดใดๆลุคอะไรก็ไม่รู้ลุคลี้ลุกลนวันนี้นะคะ วันนี้ลุคลี้ลุกลนค่ะ ลุคลี้ลุกลนแต่งหน้า แต่งหน้าไงดีอะคน ไล่ดั้งแบบพุ่งๆดีไหม โอ้โห my god มาก โอ้โหมากเลยอะ หรือว่าตรงนี้เราก็ต้องแบบเข้มๆไม่หรอกแค่นี้พอแล้วมัน ฉันเพิ่งไปที่นี่จมูกมาแล้วทำไมฉันรู้สึกเจ็บจมูกแล้วล่ะ จมูกไม่จบไม่สิ้นสักที โอเคจบ แล้วก็ทาตาเอ่ยใด ทาตาไปอย่างนี้เลยค่ะ อยากจะทำอะไรทำเลย ทำง่ายๆสบายๆ มีนิ้วก็แบบเหมือนแบบโต้ยเอานิ้วนี้ดีกว่านิ้วนี้ไม่มีเล็บดีกว่า ก็โต้ยไปเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย วันนี้เราไม่ติดขนตา เราจะแต่งแบบไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะเสร็จปุ๊บเขียนคิ้วเลยเอ้ยยังเอาอันนี้ก่อน ทาข้างล่าง ทาข้างล่าง ทุกคน get feel นี้ปะ เราทำ dolly ดีกว่า โห dolly สีทองอ่ะ อันนี้ dolly ไม่อายแล้วนะ อันนี้ dolly ไม่อายแล้วนะ เพราะว่า dolly มันพุ่งมากเลยอ่ะ อ่ะ โอเคหนึ่ง อ่ะใส่กับเพชร อีกสีหนึ่งลงไปที่ตาเผื่อมันดูมีอะไร อ่ะสีทองโหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลงเต็มไปหมดเลยตอนนี้เสื้อดิฉันลงไปถึงเอวแล้ว อันนี้เรื่องจริงอ่ะแล้วอะไรต่อ อะไรเอ่ยใดเขียนคิ้วไหมอะไรยังไง อ๋อยังไม่เขียนคิ้วเราต้องทำข้างล่างตรงนี้ก่อน อุ๊ยตรงนี้เข้มไปปะ เข้มไปปะ เออมันเดี๋ยวมันก็อ่อนเองละแหม เดี๋ยวมันจะอ่อนเองนะทุกคนอย่าไปซีนะอุ๊ยอันนี้เข้มไปละเข้มไปปะ ไม่หรอก เข้มไปปะ แล้วก็ลองเติมหางตรงนี้ให้มันดูแบบ เดี๋ยวเราค่อยเขียนอายไลเนอร์เนาะ โอ้ my gosh Oh my god Oh my god ไม่มีขนตานะคะก็ไม่ติดไม่ซี เขียนยังไงเขียนอย่างนั้นเขียนเลยเอ่ยใด อุ๊ย เดี๋ยวนะ13 นาทีละ เขียนคิ้วก่อน คิ้วอยากเขียนยังไงเขียนตามเลยค่ะ เขียนตามใจเลยอยาก ไม่มีอะไรง่ายและไม่มีอะไรยาก ถ้าเราคิดว่าง่ายคือง่ายหมด เขียนเป็นลอ เขียนเป็นอะไรนะจ๊ะทุกคน เอ้ย ไม่เท่ากันเดี๋ยวนี้อะไรทีละเฮ้ย46แล้ว มีอะไรที่ต้องให้เขียนอีกไหม ตรงตาคงไม่มีแล้วหรอมั้ง มีปะอุ๊ยเกินอ่ะเกินอ่ะ พอปะ พอละแล้วก็ ฉันทำไงต่ออ๋ออายไลเนอร์ไง อายไลเนอร์ไง ยังไงต่อ หรือเราควรที่จะมีหางตา เขาเรียกหัวตาจะหนู โอ้ยแล้วก็ ขนตาปลอมข้างล่าง1 2 3เส้นดีไหม1 2 3เมื่อกี้เราพูดในหัวข้อของ อาบน้ำแล้วจะสะอาดแล้ว รู้สึกสกปรก ฉันไม่มีแล้วฉันก็ไม่มีนี่ด้วยนะ ไม่มีที่ดัดขนตาด้วย ไม่มีจริงจัง อันนี้คือฉันแต่งหน้า16นาทีนะ อันเนี้ยตอนเนี้ยคือ16นาทีของจริง16นาที30วิ แต่อาจจะต้องไปตัดอะไรใดๆเอ่ยใดอะ อุ๊ยเกือบเลอะ อ่ะเลอะไปเหอะไม่ซีเรียสธรรมชาติของคนศิลปะศิลปะอะไรเอ่ยใด จัดไปแล้วเราจะปัดแก้มให้มันแบบ นี่อย่างนี้ไปเลย อย่างนี้ไปเลยแล้วก็นี่อย่างนี้ไปเลยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ดี ต้องใช่แล้วป่ะ49แล้วนะคะ โอ้ ไม่มีใครห้ามหรอ จริงๆควรมีคนห้ามนะ แล้วอยู่กับใครล่ะ <laughs> อยู่คนเดียวทั้งนั้น ไม่คือเครื่องสำอางไม่ครบวันนี้แต่เราอยากทำคลิป คือทุกคนเข้าใจ feel เพราะว่าถ้าไม่ได้ คือถ้าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมันไม่ได้ทำสักทีอะแล้วเนี่ยมีเวลาแค่แบบชั่วโมงเดียวในการทำคลิป ไม่ถึงชั่วโมงด้วย เพราะว่าเนี่ยเริ่มทำจริงๆอะตอนประมาณ5:10กว่า แล้วตอนนี้ก็คือ5:49แล้ว แล้วเดี๋ยวต้องทำงานละ เสร็จอยากรักเธอแบบ Y2K ตีติดตีแบบ Y2K อ่ะ อันนี้เป็นลิปสติกที่ดิฉัน จริงๆเคยขายลิปสติกนะ หล่อนรู้ปะไม่มีใครรู้หรอก แล้ว ขายไม่ได้ การตลาดไม่เป็นโง่บ้างอะไรบ้างแจกบ้างเอ่ยใดบ้างหล่อน แต่สีลิปฉันสวยฉันพูดเลย อันนี้ก็คือเขียนเกินขอบปากแล้วมันเป็นลิป matte เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งมันก็จะแบบ มันก็จะอึมๆนิดนึงอะเดี๋ยวมันจะ matte ไม่ใช่อึมๆอะไรของฉันวะ มันจะ matte ค่ะ เดี๋ยวมันจะ matte นะคะทุกคนดิฉันหาอะไรต่อในส่วนของสีลิปอีกอันนึงหายไปไหนอ๋อนี่นี่นี่ก็จะใช้ผสมกับอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น matte เหมือนกัน สีมันต่างกันนะทุกคน นี่เห็นไหมมัน matte แล้วนี่แค่นี้จริงๆได้แล้วจบแล้ว แต่ว่าที่ชอบก็คือของสะสิตัวนี้ เป็นลิป tint โอ้โห แต่จริงๆเดี๋ยวมันจะ matte หรือรอ matte ก่อนหรือว่าไม่รอหรือไม่รอดีกว่า นี่ นี่ get ปะมันเป็นอย่างนี้เลย เธอ มันเป็นอย่างนี้เลย แล้วเราทำไมต่อ นี่ค่ะ ลิปกลอสเลย อันนี้ก็คือทาลงไปเลยค่ะจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะสั่งมาเขาเรียกว่า test หลายๆหลายๆสี อันนี้สีใสนะคะ อยากรักเธอแบบ Y2K เสร็จ เดี๋ยวขยับไปทำผมก่อนนะคะ 20 นาทีแล้วแต่งหน้าอะไรนานจังอะเจอกันนะจ๊ะ อ่ะ และนี่ก็คือไปหนีบเลยค่ะ ไม่ได้เป่าด้วยหาที่เป่าไม่เจอ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผมหน้าน้องหมากันนะคะ หน้ามาหน้ามา แล้วแสกกลางแบบนี้ค่ะ อ่ะ ก็ดูยังเปียกๆอยู่ ดูอืดๆนะ รู้สึกไหม จะเอาแบบอย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ดี คือเมื่อวานอะก็คือไม่ได้เอาหนาไง อันนี้คือจะเป็น feel หนาเลย Oh my god คือ feel หนาเลย เขาจะตกใจไหมว่าเฮ้ย หนาเลยอะลองเปลี่ยนดูซิว่าถ้าเกิดไม่หนา จะเป็นจะไร แต่ไม่หนาเนี่ยมันเหมือนแบบหัวมันอะทุกคนอ่ะอุ้ยแต่ไม่หนาก็น่าจะดีกว่าปะดีกว่าไหมนี่แหละ นี่ว่าแบบก็ดีแหละ ดีกว่าเนาะดีกว่าปะมันดูแบบมันดูไม่ตั้งใจอ่ะอันนี้ก็แล้วกันอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ <laughs> ดิฉันก็ยังไม่เลิกตีกับเสื้อผ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ finish look ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือลุคอะไรไม่รู้ลุคลี้ลุกลนก็อย่างที่บอกนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่นี่แล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ Money ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะลิปสติกติดฟันอ่ะบ๊ายบาย